Where Am I Ep สอง รอบนี้เราจะไปหัวหินเป็น outing ของศิลาเน็ตเวิร์ก มีสมาชิกใหม่ๆ มาหลายคน น้องบอล น้องก๊อฟ น้องจิ๊บ น้องหนึ่ง แล้วก็พี่ต้นพี่ปุ๊ก รอบนี้เราเดินทางด้วยรถตู้ ไฮโซโบใหญ่ นั่งกันหกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาวัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นเขาวังโดยกระเช้า
รถรางไฟฟ้า
เออ รถรางไฟฟ้าก็ได้ มีน้องคนนึงเปรี้ยวบอกว่าจะเดินขึ้น แต่พอเห็นเส้นทางแล้วนั้น นางก็เปลี่ยนไป
Where am I วันนี้ รายการเราพาคณะ ทัวร์ คณะทัวร์หายหายหายหันหันหัน ขึ้นมาเที่ยว เขาวัง จังหวัดเพชรบุรี คณะกำลังเดินทางกันขึ้นมา ไหวไหมพี่ก๊อฟ
ครับ
เดินขึ้นไหวไหม
ไหวแค่นี้เองเด็กๆ เราออกกำลังกายมาเยอะ
ออกกำลังกายเป็นประจำสังเกตหน้าแต่ละคน
เฮ้ย ไหนอยู่ไหน
นี่ดูบอล หน้าสบายสบาย
รายการนี้ชื่อ Where Am I
อยู่ไหนวะเฮีย
กูอยู่ไหนวะ
เถียงเถียงเถียงกับครูว่าอะไรบวกเลขไปทำไม
นี่นี่ไงนี่
อ๋อ
เธอไปบอกกูว่าอะไรนะ
ก็อะไรนะอย่างไรนะสิบหกลบ
ยี่สิบแปด
ยี่แปดแปดเป็นลบหกไม่ได้ต้องยืมข้างหน้า
หกลบแปดไม่ได้
เออหกลบแปดไม่ได้ต้องยืมข้างหน้าถือว่า แล้วข้างหน้าไม่ให้ยืมอ่ะ ทำไงวะ
เมื่อก่อนครูสอนว่า
ไปเคสหนึ่งเคสสองยืมเสร็จแล้ว
ไม่ได้
แล้วมาอีกตัวเนี้ยมันไม่คืนวะ เลว ต้องคืนดิกูอธิบายไม่ได้ไปจ้ะเข้าไปทัดเลยหน้าห้องนู่นหน้าประตูเลยจ้ะไป
ใครไปเข้าไปบรรทัดไว้
เออ แล้วกางแขนหน้าประตูเลยไปนู่น
คาบไม้บรรทัดอะเด็กๆกูนี่โดนคาบช็อก
อุ้ย
อี
คาบช็อกเลยเหรอ
เออโดนคาบช็อก
ทำไมอ่ะทำไมต้องฆ่าบาเจบุ๊กมันต้องร้ายแรงมากเลยนะ
โดนคาบช็อกเหรอ
จำไม่ได้
ทำได้ อัดเพื่อนใส่ ลงอะไรนะ ลงปลูกต้นไม้อะ
ลงเรือน
เออ จับเพื่อนทุ่มใส่ลงเรือนลงเรือนมันเป็นไม้อีไม้บางๆซี่ๆที่เขาตีๆมันโปร่งๆใช่ไหม
ไม่อ่านไม่อ่านอ่ะไม่อ่านบ้านมึงเรียกอะไร
ไม่ไม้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 อันขนาดเนี้ยที่เขาตีเป็นซี่ๆเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะโปร่งๆใช่ไหม
ระแนงมาระแนง
จับเพื่อนทุ่มใส่แล้วอีไม้นั้นมันก็พังลงมาไง
แต่คาบช็อกมันไม่มึงคาบดินก็บุญแล้วชิบหาย
เขาไม่เรียกผู้ปกครองอ่ะ
มึง ไม่มึงไม่ได้มึงไม่ได้คาบปุ๋ย
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่เรียกหรอกเพราะว่าลุงรู้จักลุงนอมสนิทกับลุงนอม
คอกก็ดีแล้วอีเจ๊ ลุงน้อมนี่คือใคร
ฮัลโหล
ชาโลง
เฮียแม่งใช้เส้นพอลง
ใช้เส้นพันโลงปกติไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้เลยห้องหน้าตลอด
ช้ำช้ำตาไก่ตีหัว
ฮะ
โอ้ยชามตาไก่ไม่ได้ตีหัวนะจะตบมัน ไอ้นั้นโตแล้ว
ฮะ
นั้นมห้าแล้ว
อ๋อ
เรื่องราวเรื่องราว
นี่จะมาบันทึกความ เรียบร้อยของฉันทำไม
แล้วแล้วถังขยะเขวี้ยงเพื่อนนี่คืออะไร
ไม่ได้เอาถังขยะเพื่อนเพื่อนแค่เอาฝาถังขยะไป ทุ่มหัวเพื่อน เพราะเพื่อนไม่ทำเวร
อ๋อ อ๋อ
มันผิดนะไม่ใช่ฉันผิด
แล้วแล้วทำยังไง
ก็บอกให้มันทำเวรมันไม่ทำ
อ่า
ก็เลยเดินไปเอาฝาถังขยะมา อย่างนี้แล้วฝาถังขยะแม่ง ดอยไง มันก็กรอบไงหัวเพื่อนก็เลยทะลุเข้าไปอย่างนี้ <laughs> เพื่อนก็เลยมีอย่างนี้แล้วเพื่อนเอาออกไม่ได้เพราะว่าเวลามันทะลุลงไปมันก็จะเป็นหยึกๆๆๆอย่างนี้ค่ะมันก็จะคมใช่ไหมอยู่อย่างนั้นไง
อ่า อ่า อ่า
เอาออกไม่ได้ เพื่อนตอนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ชายอย่างกวนตีนเลยแหละ แต่ว่าพอโดนอีฝาถังขยะเข้าไปทำยังไงร้องไห้ ตอแหล
แล้วนี่ทำไง
วิ่งไปฟ้องครู <laughs> ครูครับมัน กูผิดอีก จริงๆแล้วกูถูกกูบอกเลย
ฮะ
มีความหวาดเสียวเล็กน้อยเอาเอาโน่นโน่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะดมไหมลูก
ดูดู
บอกแล้วให้เดินเด้อ
<laughs>
เกิดอยากเดินขึ้นมาทันที
บอลสบายสบายนะ
นั่งริมด้วยนะไม่ใช่อะไร
สูงนิดหน่อยเอง
เขาบอกว่าให้เราเอาไปปิ้งก่อนจำได้ว่ามันจะหวานหวานกรึบกรึบ ห้าอันใช่ไหม คืออันนี้ปะ อ๋อนี่
อันนี้อันนี้เขาจะไปอบด้วยฮะ
อันนี้สำเร็จรูป
ได้ครับ
อันนี้ แล้วแต่กู
อันนี้ไฟแรงไปหน่อยนึง
แต่อันนี้เขาจะอบ
เอาอบเขาอบ
อ๋อ
ช่วงช่วงรายการ
มานะมาแดด มานะมาแดด
มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงตรงเขาวัง ที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เขาดังเรื่อง
ตาลโตนด
เรื่องเรื่องเรื่องของหวานเรื่องน้ำตาลอย่างนี้ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ย
เขาขอน้ำตาลสดนะ
มันก็น่าจะ
น้ำตาลสดด้วย
อ้าวแล้วสั่งมาตั้งห้าขวดก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบของไอ้น้ำตาลที่ดังๆของเมืองเพชรนี่แหละ แต่ว่า มันเคยมีเจ้าหนึ่งที่ตอนนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ที่ดังๆแล้วก็คนกินเยอะๆทีนี้พอคนเยอะๆเนี่ยแม่ค้าก็จะออกแนวโหดๆไง
หน้าโหด
หน้าโหด
ไม่รักไม่ว่า
หน้างออะไรอย่างนี้ ร้านนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขามีสโลแกนอยู่ว่าหน้าไม่งอ รอไม่นาน วันนี้เราลองมาชิมกัน
หกสิบบาท
ขวดใหญ่มาก
รีวิวดิค่ะ
เดี๋ยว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 
น้ำตาลโตนดแท้ๆ น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลหวานสลัดผักมาก
ที่กูกินโค้ก
น้ำตาลจริงๆไง
อืม
น้ำตาลจริงๆ
น้ำตาลทรายป่ะวะ
ไม่ผสมอะไรเลย
อันนี้อะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวเขาให้ซ่อมด้วยเหรอ
ราดหน้าโฟ
หุยดูดีอ่ะ
เปล่าฉันหยิบให้แกไง
อ้าว
เจ๊ปุ๊กลองเลย
คือเมื่อกี้มีความแปลกใจว่าเออที่นี่เขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแปลกเนาะมาพร้อมช้อนและส้อม สรุปอินี่หยิบ
นี่ไงคะเอ่ออะไรตะเกียบเอาไหมเจ๊ปุ๊ก
เอาเอาเอาเดี๋ยวขอชิมหน่อย
ฉันว่า ฉันว่าแม่งหวานมาก คือกลิ่นกลิ่นกลิ่นน้ำตาลน้ำตาลเลยเออ
เอาแต่มันเคยกินแล้วนะมันก็หวานหวาน
ปกติกินที่บ้านนอกจะแบบจืด
มันนอก
ของพื้นบ้าน
เออ
อ่า
อร่อย
มันคือเมนูอะไรพี่หนึ่ง
มันคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับโบราณครับ ที่ผมสั่งมา
นี่ลูกนี่ลูก
อ๋อครับ
พี่ว่าไม่เหมือน
ต้องคลุกไหมอะพี่แบบ
มึงกินไหนเนี่ย
อ๋อ ผมว่าคงต้องคลุกนะ
อืม ไข่ดิบอึ่ง
ไก่ดิบพี่ต้นยังกินเลย
เออไก่ซาซิมิยังกินมาแล้วเลย
ตอนไปฮ่องกงเฮ้ย
จากญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เหมือนไก่ดิบปะวะเปล่าเปล่าคุยกันว่ามาคุยกับ
อ๋อ
อ๋อ
ไก่เจี๊ยบ
ชวบ
ว่าเจี๊ยบเป็นผู้เป็นผู้กินในในเหตุการณ์อืมร่วมสนับสนุนผู้
ร่วมสนับสนุน
นี่นะฮะ
ผีไปกิน
ผมจะรีวิวคำแรก
เป็นไง
เป็นไงโอ้มึงทำนำหาสี
ปรุง
บอกตรงเค็มไปนิดนึง แต่
โน่นโน่นสายปรุง
ยังไม่ได้ปรุงเลย
นั่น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 อีกคนนึงไปแล้วไปแล้วสายปรุงแล้ว
นู่นไปละ ของพี่ต้นของพี่ต้นเป็นหมู
เป็นหมู
ยังไงรสชาติ
ก็หอมไป อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวคลุกซีอิ๊ว
ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่ต้องปรุง
มานี่บ่ โอ้ยเบิ่งของเหรียญเนี้ยตั้งแต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อย
ตลาดอะไรนะชื่อตลาดนะ
ตลาดเพื่อนบ้าน
เอาเอาเสียงในซี
เออขายแต่แนวย้อนยุค โซนนี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ครับคืออยู่งานวัดบ้านเฮานี่แหละ พุ่นไปทางพุ่น เออพุ่นล่ะพุ่นเห็นว่ามีปลาบักโป่ง มียิ่งเป่า
มาเราไปดูกัน
แลกตุ๊กตา
ป่ะเราเดินไปดูกัน
โอ้ผู้สาวหลายคือคือคือพุ่น
ปลาแข่งปลาป๋อง แข่งปลาป๋อง
พี่บอลจะแท้ผู้หญิงป่ะ
เอ้ย พี่ก๊อฟส่งตัวแทนเอ้ยเอาไป
แพ้ทางแพ้ทาง
ลองแลกแลกแลกลูกบอลมา
โอ้ยกระจอก
อ้าวไป
ได้ไหมได้ไหมเอางี้ดีกว่า
ต่อก็ไปหนึ่ง
โอ้ยเอาจักโต
เอ้ย
นี่
ปกติเราให้สามนะครับ แต่วันนี้ให้สี่ อันนี้ถ้าล้มหมดให้ตัวเล็กตัวหนึ่ง
ตุ๊กตา
ได้พวงกุญแจพวงหนึ่ง
อ่าในพี่จิ๊บ
ฟองไปยังไม่เขียน
พี่จิ๊บมั่นใจไหมครับ
พวงกุญแจพวงหนึ่ง
คุยไว้เมื่อกี้ครับพี่คืออะไรครับผม
พลาดพลาดครับอันแรกพลาด
อะไรพูดแค่นี้เหรอวะพี่บอล้
โอ
เมื่อกี้มันคุยไว้ดีมากเลยนะ
เพิ่นบอกพลิกมาเนาะว่าต้องใส่แห้งดอกแรกเข้าไปแห้งเหรอ เอามากันสองคนเนี่ยจะไปบอกน้องเขา
เราไม่ต้องขวางทางเขา เขามาสองคนไม่สนใจใครกันเลยวะ
เฮ้ย
ครับ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไอ้คนที่คุยก่อนปลาใครนะ
ไอ้คนนั้นคนคนที่มันปาคนแรกใครวะกระจอกยี่เดี๋ยวผมจะทำให้ได้อะไรเงี้ย
เหลือเหลือกี่อันเหลือกี่อัน
เหลือสองอัน
เหลือสองโอ้ยหนาบ่แตก
แตกแตกไอ้คนบอกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเลยพี่เหลืออัน
เหลืออันเดียว
แล้วแบบโยนแบบ
เอ๊ะ
ลักษณะคืออะไร
โยนลงไปลงมาด้วย
เอออีกคนนึงโอ้โหมั่ง
โยนอย่างกับสไตร์
แล้วเป็นไง
ปลุก
ล่วง อยากจะเห็นคำนี้เหลือเกิน
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เป็น
อันละสิบบาท น่ารักดี ซื้อไปฝากน้องๆ เป็นคนชอบเครื่องเขียน
บอกเหมือนกูอ่ะ ไหนไหน ขอดูขอดูนี่ก่อนนี่ก่อน ตัวนี้เขาบอกว่าเหมือนพี่ต้นไหนไหนหน้าเทียบเราต้องเทียบกันนี่ต้องเทียบกัน
ทำโชว์โชว์โชว์
ต้องเทียบกัน โชว์นี่นี่ ครับผม อ้าว
พริก
มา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 
โอ้ยเรียกไม่ถูกอีก
มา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 อ่ะ
พริก ต้นหอม ใบมะกรูดมะนาว
มีถ่านอ่า
เป็นคนเอาถ่าน
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ค่ะ
อ่าโอเคก็มีเท่านี้นะครับหมดแล้ว
ถุงขาดด้วย
อ้าวเออขาดว่ะ เราจะทำอะไรกินนะ
ทำต้มยำแล้วก็ทำอะไรนะ
กุ้งอบวุ้นเส้นอ่าใครทำ
พี่ชูทำ
Am I ตอนนี้เรา มาทำอาหารอยู่ที่บ้านพักนอกสถานที่ที่หัวหิน ตอนนี้ก็กำลังจะทำต้มยำ แล้วก็มีพวกอาหารทะเลกุ้งปู แพลนบ้านสวยมากเลยที่พักดีๆมีสามห้องนอนทำ
ผมสายเตา
นี่สายเตา
สายเตา
ดังไฟอยู่
ดังไฟ ดังไฟแปลว่าอะไรคะ
ก่อไฟครับ
ที่นี่ไม่ต้องมือล้วน
ที่นี่ว่าต้องท้องเสีย มือย่างเดียวครับผม
ๆแล้วร้อนไหม
วันที่สอง Where am I
อยู่ใส่วะ
วันนี้เราอยู่ไหนพี่หนึ่ง
อยู่ที่วัดห้วยมงคลครับ
เออมาเป็นแบบว่าให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนิดนึง ขอพรไปแล้ว ขอพรไปแล้ว
ทำบอกทำบุญแน่อย่าเฮ็ดแต่บาป
เออ
หัดเข้าวัดซะบ้าง
เขาขอเยอะปีนี้
ขอยอดเราตั้งบัตเจ็ตให้เขาเยอะในปีนี้
กำลังสวดเก้าจบเลย
ใช่ ปีปีหน้าปีหน้าปีหน้าเราไปเกาหลีก็ต้องขอเยอะเยอะนิดนึง ไม่ก็ขออะไรบ้างเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ขออะไรเลยแค่ท่องก็ เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
อากาศเขาออกจะเย็นพี่ก๊อฟ
เออ
ไปบูชาของดีก่อนได้ยินเขาบอกเมื่อกี้นี่
ว่า
คาถากันผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละมั้ง
ได้ไปร่วมบุญสร้างกุศลกันเสร็จแล้วนะครับนะยังไม่ได้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญสร้างวิหารทานก็อยู่ด้านซ้ายมือหลวงพ่อทวดนะครับ
นี่ก็เหมือนกัน
นะไปร่วมบุญซื้อกระเบื้องนะมุงหลังคาให้กับ
เป็นรุ่นบารมีสีสุด
นะวิหารทานนะครับนะด้านบาทนี้เป็นเนื้อว่านกุมารทอง
อีกหนึ่งความเชื่อก็คือโยนเหรียญ
นะปลุกเสกใหญ่เสาห้าในโบสถ์ให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าสี่สิบบาทนี่เป็นเนื้อโลหะ
ให้เข้าที่ปากช้าง แล้วก็จะโชคดี เดี๋ยวดูความแม่น
นะครับนะเป็นเนื้อโลหะเป็นเหรียญปั๊มนี่รุ่นหนึ่งนะครับนะด้านหน้าเป็นพระหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนะส่วนด้าน
แม่นนะพี่
หนึ่ง
หลังนั้นเป็น
สอง
รูปของท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลนะหลายท่านรู้จักกันดีนะครับนะ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เนื้อโลหะนะครับนะเป็นเนื้อโลหะนะครับนะเป็นเหรียญสองด้าน่
นี
นะครับเป็นรุ่นแรกของวัด
เข้าแล้ว
นะครับนะหรือว่าจะ
โชคดีสาธุ เวเนเซียหัวหิน กินไอติมนิดหน่อย
อะไรขนม
คน ขนมของอะไรนะ
อันนี้ไอติมกะทิกับเผือก
ของผู้ชายแมนๆ
ของผู้ชายแมนๆอย่างผมเนี่ย
เขาต้องกินแบบนี้ใช่ไหม เข้ามาข้างในเวเนเซีย อันนี้เป็นแบบสวนสไตล์ยุโรป คนก็น้อยๆ แต่ก็สวยดีนะ สวยไหมนั่นๆมีคู่รักเจอคู่รัก คู่รักโอ้ย พี่บอลถามว่าถ้าจะมีแฟนพี่บอลจะต้องเตรียมตัว ทำตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวทำตัวยังไงบ้าง
อืม
พยายามตามใจเขา
บ้างเป็นครั้งคราวเหรอ
อ่าตามใจเขา
แต่อันไหนที่มันไม่ควร เราก็ควรปราม
อ่า เออ
เช่น อ่า อย่างเช่นใช่ไหม สมมุติ บางอย่าง เวลาไปช้อปปิ้ง สิ่งที่มันเกินตัว
อืม อืม
อยากได้งอแงกระทืบเลย แล้วพากลับบ้าน อืมไง โหดโหดเพราะว่าใจกล้าโหด โทษครับ
แล้ว
โทษครับ
เอาพี่บอล
มีแล้วตัด
ทริปนี้สนุกไหมคะ
ทริปนี้เหรอครับก็สนุกดีนะครับ มีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่เรามาตั้งแต่วันแรก ได้กินนู่นกินนี่เยอะแยะได้เล่นน้ำได้ไปเที่ยวตลาดตอนกลางคืนได้ซื้อของ
เออ
อ่าเราได้ไปทำที่ต่างๆที่เราอยากจะไป
ที่ไหนเนี่ยหัวหิน
ตอนนี้ใช่ครับ เราอยู่ที่หัวหินทริปหัวหินนี้ บอกว่าสนุกมากเลยครับ ต้องขอบคุณพี่นัทกับพี่ชูมากเลยนะครับ ที่พาพวกผมมาในวันนี้
โอ้โห ครับ
ขอบคุณมากครับ
ปีหน้าเราจะไปไหนกันพี่บอลเร็วๆปีหน้าไปไหนพี่บอล
ปีหน้าเหรอครับ ปีหน้าเอ่อ
เกาหลีก็ได้ครับว่าแน่
อ่า
<laughs> ต้องรอก่อน
ต้องขึ้นอยู่กับใครวะ
พี่ก๊อฟ
คุณนั่นแหละครับ ไม่ใช่ผม
อย่าตัดกันแบบนี้สิ
รายการ
ทั้งสองทั้งสอง
ขอรายการภาษาชาวแขกหน่อยพี่บอล ชื่อรายการ
เออชื่อชื่อเมื่อวานอะ
คิดก่อน
Where am I
กูอยู่ไซ
อยู่ใสวะ